สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ หนึ่งลีกครับ คู่แรก นาโปลีพบกับยูเนี่ยน เบอร์ลิน คืนนี้เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาโปลีทำผลงานออกมาได้ดีไม่น้อย ด้วยสถิติชนะ สอง จาก สาม เกมรอบแบ่งกลุ่ม ขณะที่ยูเนี่ยนเบอร์ลินแพ้รวดตลอด สิบ เกมหลังทุกรายการ ฉะนั้นเกมนี้ นาโปลีมีชัย คู่ที่ สอง อาร์เซน่อลพบกับเซบีย่า คืนนี้เวลาตีสามอาร์เซน่อลมีขุมกำลังแล้วฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าเยอะพอสมควร แถมเกมนี้ยังได้ลงบู๊ในรังเหย้าตัวเองยิ่งโหดเข้าใหญ่ ต่างจากเซบีย่าที่ยังเอาชนะใครไม่ได้จากรอบแบ่งกลุ่ม ฟันธงเกมนี้ อาร์เซน่อลกอดชัย คู่ที่ สาม บาเยิร์น มิวนิคพบกับกาลาตาซาราย คืนนี้เวลาตีสามกาลาตาซารายมีขุมกำลังและฟอร์มที่อ่อนกว่าเจ้าถิ่นอยู่มากไม่น้อย แถมเกมนี้ยังเป็นการบุกไปเยือน มองว่าไม่น่าไหว ขณะที่บาเยิร์น มิวนิคฟอร์มโดดเด่นไม่เบาจาก สาม นัดรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา ด้วยสถิติชนะ สาม นัดรวด ฉะนั้นเกมนี้เชียร์บาเยิร์น มิวนิคยิงเต็ม คู่ที่ สี่ เรอัลมาดริดพบกับบราก้า คืนนี้เวลา คืนนี้เวลาตีสามเรอัลมาดริดได้เปรียบจากการได้ออกลุยในรังเหย้าตัวเอง อีกทั้งขุมกำลังที่เหนือกว่าอยู่หลายเท่า แถมยังมีความมั่นใจที่ดีจากเกมที่พบกันล่าสุด ด้วยสถิติบุกชนะ หนึ่งต่อสอง ฟันธง เรอัลมาดริดกินเต็ม คู่ที่ ห้า พี เอส วี ไอโฮเฟนพบกับลอง คืนนี้เวลาตีสาม ผลงานตลอด ห้า นัดหลังของ พี เอส วี ไอโฮเฟนดูดีสุดๆ ด้วยสถิติไร้พ่ายหลายเกมติดต่อกันทุกรายการ แถมเกมนี้ยังได้ลงบู๊ในรัง เชื่อ พี เอส วี ไอโฮเฟนเล่นได้ไม่แพ้ชัวร์ถ้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ